ต่อเต่าสี่สี่เจ็ดสองยโสธร กอไก่ต่อเต่าสี่สี่เจ็ดสองยโสธรไปขยับรถด้วย อ่ะพี่น้องขยับขยายออกนะครับขยับขยายออกทีมงานของเยียวเวหา เลขสามสิบหกสิบคือเลขกำกับ ของผู้ใดไพ่ดำมันอยู่รอฐานนั่น
ของไอ้ สอลุงตะวัน
อืมเอาเอาขึ้นรถด้วยเอาขึ้นฐานนี่รถ
เออเพิ่นก็จะเอาขึ้นฐานนี่ละ
ครับ ทางช่างนี่สามสิบหกสิบนะครับส่วนพี่น้องแฟนบันแดกะ คุยกัน ให้ก็ อ่ะเจ๊ไก่เลี้ยวบ่เจ๊ไก่ เจ๊ไก่เลี้ยวบ่ บอบอครับคิวบ่ได้เลื่อนครับคิวไปปกติครับ อ่ามันถึงแล้วมันลงบังไฟที่ พี่น้องผู้ที่เปิดเงินซางเด้อพี่น้องผู้ที่เปิดเงินซางออกมาแสดงโตแน่นะครับ อ่าออกมาหน้าฐานเด้อมาแสดงโตนะครับบางนี้เพชรอุบลเนาะ ครับเพชรอุบลนี่นะครับ เป็นชุมชนหมู่สองนี่แม่นบ่
พญาเทียนบ้านพ้นสินมหามูแน่อยู่หน้าฐานฟังฐานทางด้านขวามือ
เอา เอา ครับสิบสี่สิบครับสิบสี่สิบ สิบสี่สิบสี่คือเพชรอุบลแม่นบ่ ครับผม อ่าเพชรอุบลเด้อท่านเด้อฐานทางด้าน ฐานทางด้านซ้ายมือนี่สิบสี่สิบนะครับทีมงานเพชรอุบล อ่ะขยับขยายออกท่าน ขยับขยายออก
อ่าพ่อเสงกับพ่อรวนซุปเปอร์ยาวขึ้นเรือหน่อยเด้อถ้าบ่เรือไปหารถเรือเองบัดนี้
กลางมันสิบสี่สิบเป็นบ่อย
อ่าบาดนี้ผู้ใดสิให้มาประกาศเที่ยวละร้อยสั่งมาเด้อ
อ่ะเรียบร้อยพอเรียบร้อยพอนี่ชุดนี้แล้วพอนี่ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆขอให้ทีมงาน เพชรอุบล จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป ไปลูกว่า นั่งฐานนานไปหน่อยไหม
ผิดฐานน้อยๆน่ะ เบิ่งว่าระบบข้อ ที่ทำงานเร็วบ่เลย
ดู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 
อืมน้องจะได้เห็นแฮง
อืม
ลองเป็นหยัง
ได้ล่ะ โอ้
พี่น้องข่อยเด้อนั่นลงมาลงมาแดนแดน
เอา หันนายฐานท่านหันนายฐานสาม สองหนึ่งไป ไปลูกว่า ว้า มันมันก็ขึ้นดีเถอะ อืม นะ ดอกไม้ ดอกไม้เงิน มาแต่ใส่เยอะเจ็ดสิบลากฮอดเลข สามร้อย ทีมงานของดอกไม้เงินสาม เจ็ดสิบสามเพียงเพียง อ่ะ อ่ะอยู่ในฐานมีคนบ่ มันค่ากกอยู่ค่าที่ทางออกให้กับบ่ทาง ปลอดภัยแล้วเนาะ ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงานดอกไม้เงินจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
เอาไหมสามสองหนึ่งไป
อ่ะ ไฟบ่เข้าหลอดแสดงว่าเป็นน้ำต่อ
มันมันย้อนบ่ปัญญามันย้อนบ่
มันเอาต่อสายบ่ถือครับต่อสายบ่ถือ
ต่อสายบ่ถือต่อสายบ่ถือ
เขาไปต่อสายเก่าครับเขาไปต่อสายเก่า
อย่าเอาสายไกลเก่าออกต่อหม่องไม้เด้อไปต่อสายไม้ละ
ไปขึ้นไป ขยับขยายออกครับ นิสิตุรา บวกจ้าน้อยบวกสหายดีกรี ขอบคุณท่านคุณสุรเดชรัตนสิงห์ผู้ให้การสนับสนุนนะครับ เลขยังก่อประกันขอจำไม่ได้ สิบสามสิบคือเลขกำกับ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำได้หลาย ขอที่นั่นนิสิตสุราจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
เดินตัวแล้ว กองบน ทาง ค่ายบอกไฟค่ายใด ที่สิถอนโตกระแจ้งนะครับ ทีมงานของดอกไม้สองห้าหนึ่งศูนย์พี่เลี้ยงมาแล้วนะครับ ทางสหายสี่สิบดีกรีท่านไม่เล่าด้วยนะครับสอท่อไปใส่นอสอท่อ สิบสามสิบห้าใช่หรือไม่ ให้ดำ
ถูกต้อง
สิบสามสิบห้า อ่ะเรียบร้อยขยับออกเลยนะครับ เบิร์ดออกไปคนถือฐานหนึ่ง ครับคุณพ่ออย่าบอกพ่อพ่ออย่าบอกมาอย่าบอกมาสิปล่อยบอกไฟ อย่าหันหลังให้ฐานพ่อ อ่ะเรียบร้อยนะครับทุกจุดทุกบังเรียบร้อยปลอดภัย สหายสี่สิบดีกรีบวกโอชิน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขื่องคำทรงเข้าร่วมแข่งขันขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
อ่ะเอาไม้เด้อ เอาไม้เด้อปัญญา สามสองหนึ่งไป
พ่อพ่อ
อ่ะพ่อไปแก้ไขต่อครับ
แก้ไขต่อเลย
ไปก็ไปทางตะเวนได้บัด
อ้าวมันสู่อีหลีเว้ยบักร้อนมาเนี่ย
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a